พระแก้วมรกต กับการเดินทางที่น่าอัศจรรย์ พระแก้วมรกตหรือว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าเป็นพระพุทธรูปที่ไม่มีคนไทยคนไหนที่ไม่รู้จักหรอกครับ เพราะว่ามีความสำคัญในหลายมิตินะครับ กระทั่งเป็นส่วนหนึ่งในความหมายของชื่อเมืองหลวงของชาติเราในปัจจุบันนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ เรื่องราวและก็ความเป็นมาของพระแก้วมรกตเนี่ยหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ประวัติความเป็นมาก่อนที่จะมาประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังนั้น ท่านถูกค้นพบที่ไหน และค้นพบได้อย่างไร แล้วก็เคยอยู่ที่ไหนมาก่อนบ้างนะครับ วันนี้ผมจะรวบรวมเอาการเดินทางของพระแก้วมรกตที่พอจะรวบรวมได้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ จะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast แล้วก็ Facebook รวมถึง TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วกดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ ข้อมูลในวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมได้เรียบเรียงมาจากข้อมูลของศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลนะครับ ที่บันทึกเอาไว้ในคู่มือมัคคุเทศก์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ รวมถึงบทความของสายชนสัตยานุรักษ์นะครับ ภาควิชาประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเขียนลงในศิลปวัฒนธรรมเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เรื่องราวของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือว่าพระแก้วมรกตเนี่ยนะมีตำนานที่เชื่อถือได้ครับและว่าถูกค้นพบเป็นครั้งแรกที่วัดป่าเอี้ยะนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วที่จังหวัดเชียงรายครับ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หรือเกือบๆจะหกร้อยปีแล้วนะครับ พระแก้วมรกตเนี่ยคาดว่าได้รับการสร้างขึ้นในล้านนาล่ะครับ ยุคที่ได้รับอิทธิพลทางพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาจากสุโขทัยครับ อาจารย์ศักดิ์ชัยสายสิงห์เนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นครับว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสกุลช่างพะเยานะครับ ที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัยครับ เมืองซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพระแก้วมรกตเนี่ยอาจจะได้แก่เมืองเวียงชัยนะครับ ซึ่งเป็นเมืองโบราณสำคัญเมืองหนึ่งใกล้กับเชียงรายครับ เพราะว่าเป็นบริเวณที่พบพระพุทธรูปหินทรายจำนวนหนึ่งครับ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพระแก้วมรกตครับ แต่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปองค์นี้ก็จึงมีการเล่าและก็เขียนประวัติให้พระแก้วมรกตเนี่ยเดินทางผ่านกาลเวลาอันยาวนานในโลกของพระพุทธศาสนานะครับ เริ่มจากกำเนิดณเมืองปาตลีบุตรในอินเดียครับ ซึ่งพระอินทร์เนี่ยได้เสด็จลงมาช่วยพระอรหันต์นาคเสนในการสร้างครับ โดยได้ทรงเชิญพระวิษณุกรรมเนี่ยลงมาเป็นช่างครับ เมื่อสร้างเสร็จก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุถึงเจ็ดองค์เนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ในส่วนต่างๆขององค์พระรัตนปฏิมากรนี่แหละครับ หลังจากนั้นก็พรรณนาถึงการเดินทางของพระแก้วมรกตจากอินเดียเนี่ยสู่ลังกา กัมโพช กำแพงเพชร และก็จึงมาถึงล้านนาครับ อันนี้เป็นตำนานนะครับ ซึ่งตามตำนานเนี่ยพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นที่ปรารถนาหรือได้รับการบูชาจากพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์สากลของพุทธศาสนาหลายพระองค์ด้วยกันครับ รวมทั้งพระเจ้าอนุรุตแห่งราชอาณาจักรพุกามด้วยนะครับ แต่ว่ากษัตริย์แห่งพุกามเนี่ยไม่เคยได้พระแก้วมรกตไปบูชาเลยครับ ตามตำนานเนี่ยเล่าว่าเมื่อพระเจ้าอนุรุตเนี่ยเสด็จไปอัญเชิญพระไตรปิฎกและก็พระแก้วมรกตมาจากลังกาเนี่ย บางตำนานเล่าว่าพระเจ้าอนุรุตเนี่ยดีใจที่ได้พระไตรปิฎกครับ จนลืมพระแก้วมรกตครับ แต่บางตำนานเนี่ยผู้เขียนคงต้องการจะเน้นความศักดิ์สิทธิ์และก็ความสำคัญของพระแก้วมรกตมากเกินกว่าจะเล่าว่าเป็นพระพุทธรูปที่ถูกลืมนะครับ จึงเล่าไปในทำนองว่าเรือลำที่บรรทุกพระไตรปิฎกไปนั้นลอยไปพุกามครับ แต่ว่าเรืออีกลำหนึ่งซึ่งได้นำพระแก้วมรกตมาเนี่ยลอยไปสู่พระนครหลวงหรือว่านครธมนะครับ ประหนึ่งว่าลอยไปด้วยบุญญานุภาพของพระแก้วมรกตเองนั่นแหละครับ นัยยะของเรื่องนี้ก็คือพระแก้วมรกตเนี่ยไม่เคยประดิษฐานอยู่ในประเทศพม่านะครับ แล้วก็คงไม่เป็นที่รู้จักในประเทศพม่าครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเมื่อกองทัพพม่าตีได้เมืองเวียงจันทร์เป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก นั้นเนี่ยได้นำเอาเจ้านางคำไข เจ้านางแท่นคำ พระยานคร และก็เจ้าอุปราชไปพม่าครับ แต่ว่าไม่ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปครับ พระแก้วมรกตจึงเป็นพระพุทธรูปที่นับถือกันอย่างสูงในหมู่ชนชาติไทยลาวครับ แต่คงไม่เป็นที่รู้จักในพม่าแต่อย่างใดล่ะครับ พระแก้วมรกตเนี่ยคงจะได้รับการสร้างขึ้นในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เมืองสำคัญหลายเมืองในล้านนาเนี่ยเข้มแข็งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองพะเยา เชียงราย ลำปาง เชียงใหม่ และก็น่านครับ เพราะว่าในช่วงเวลานี้การค้าในภาคพื้นทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยขยายตัวมากนะครับ รวมทั้งการค้าขายทางบกในอาณาบริเวณภาคพื้นทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนเนี่ยอันเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านนาและก็ล้านช้างครับ ช่วงเวลาที่พระแก้วมรกตได้รับการสร้างขึ้นในล้านนาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เมืองต่างๆในล้านนานี่เข้มแข็งขึ้นจากการขยายตัวของการค้าครับ และก็ต่างพยายามจะขยายอำนาจออกไปให้มากที่สุด เพื่อจะครอบครองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจครับ ซึ่งก็คือกำลังคนและก็แหล่งผลิตสินค้า ตลาดและก็เครื่องราชบรรณาการครับ เกิดเป็นอาณาจักรก็คือมีเมืองราชธานีเป็นศูนย์กลางนะครับ และก็มีเมืองที่อ่อนแอกว่าเนี่ยเป็นบริวารครับแต่อาณาจักรในยุคแรกนี้รวมตัวกันอย่างหลวมๆเท่านั้นนะครับ ผู้ปกครองเมืองต่างๆก็มักจะเป็นญาติกันครับ อาจจะโดยทางสายเลือดหรือว่าโดยการแต่งงานครับ แต่การเป็นญาติกันก็ไม่เป็นหลักประกันหรอกครับว่าจะไม่แย่งอำนาจกัน หรือว่าจะช่วยให้รวมตัวกันได้มั่นคงเสมอไปครับ พระแก้วมรกตเนี่ยถูกซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ขนาดใหญ่ครับเมื่อเจดีย์องค์นั้นถูกฟ้าผ่าจนยอดหักลงก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยพบพระพุทธรูปปิดทองเนี่ยซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ปูนที่ถูกฟ้าผ่านั่นแหละครับพระในวัดก็คิดกันว่าเป็นเพียงพระพุทธรูปที่สร้างจากปูนเป็นพระพุทธรูปปูนธรรมดาทั่วไปครับจึงได้นำพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ภายในวิหารเรียงรายคู่กับพระพุทธรูปองค์อื่นๆนะครับ แต่ถ้าจะว่ากันไปตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยปูนพอมันมีความชื้นมากๆและถูกนำมาโดนอากาศภายนอกตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ สองสาม เดือนต่อมาก็เลยเกิดเหตุปูนที่ฉาบบริเวณปลายพระนาสิกก็คือจมูกของพระแก้วมรกตเนี่ยหลุดออกมาครับเจ้าอาวาสจึงสังเกตเห็นว่าแท้จริงแล้วภายในเป็นพระพุทธรูปซึ่งแกะสลักจากหินสีเขียวเหมือนมรกตนะครับดังนั้นเจ้าอาวาสจึงกระเทาะปูนทั้งหมดที่ฉาบทับอยู่จึงปรากฏต่อทุกสายตาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหยกสีเขียวบริสุทธิ์ครับแกะจากหยกเพียงชิ้นเดียวนะครับทั้งองค์เลยขนาดหน้าตักในกว้าง สี่สิบแปด เซนติเมตรความสูงจากฐานถึงพระเศียรเนี่ย หกสิบหก เซนติเมตรครับและในความสงสัยที่ว่าพระพุทธรูปเนี่ยทำมาจากหยกแล้วทำไมเราเรียกว่ามรกตนะครับคำตอบง่ายๆก็คือเพราะว่าหยกสีเขียวเหมือนมรกตครับและอาจจะเป็นเพราะคนท้องถิ่นในสมัยนั้นน่ะเมื่อเห็นว่าเป็นสีเขียวจึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นมรกตครับในท่ามกลางการเกิดอาณาจักรอย่างหลวมๆและการช่วงชิงอำนาจเพื่อครอบครองผลประโยชน์ทางการค้าตลอดจนผู้คนช้างม้าทรัพย์สินเงินทองดังกล่าวข้างต้นเนี่ยแหละครับพระพุทธศาสนาและพระแก้วมรกตก็เริ่มมีบทบาทขึ้นอย่างมากครับ การแสดงออกให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีอายุครบ ห้าพัน ปีตามคติปัญจอันตรธานเนี่ยรวมทั้งการเป็นผู้ครอบครองและปฏิบัติบูชาศาสนวัตถุและศาสนบุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนนะครับเช่นพระพุทธรูปสำคัญพระธาตุสำคัญพระภิกษุสงฆ์สำคัญนะครับก็จะดึงดูดพุทธศาสนิกชนให้เดินทางมาสักการะบูชาแล้วก็ทำบุญอยู่เสมอครับอันนี้ส่งผลให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระมหากษัตริย์ด้วยนะครับซึ่งทรงเป็นผู้นำในการดูแลรักษาครับและก็ทรงเป็นประธานในพระราชพิธีบูชาพระพุทธรูปและพระธาตุเหล่านั้นครับและก็จะมีการแต่งตำนานเมืองและก็ตำนานปูชนียสถานและปูชนียวัตถุที่เน้นการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาของพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยนำไปถ่ายทอดเพื่อสร้างความเลื่อมใสศรัทธาร่วมกันอีกด้วยครับ เรื่องราวของพระแก้วมรกตเนี่ยถูกคนเผยแพร่ออกอย่างกว้างขวางนะครับทำให้ชาวบ้านและก็ผู้คนมากมายเนี่ยอยากเข้าไปกราบไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคลครับจนกระทั่งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ขณะนั้นก็คือพระเจ้าสามฝั่งแกนเนี่ยได้จัดขบวนช้างไปอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเชียงรายเนี่ยมายังเมืองเชียงใหม่ครับ แต่ช้างที่เดินทางมาเนี่ยเกิดตระหนกตกใจอะไรก็ไม่ทราบนะครับ แทนที่จะมาเมืองเชียงใหม่เนี่ยกลับหันหน้าไปทางเมืองลำปางครับ ไม่ยอมมาเชียงใหม่ พระเจ้าสามฝั่งแกนก็ส่งช้างตัวใหม่ไปครับ ผลก็กลับเป็นเช่นเดิมก็คือช้างที่อัญเชิญเนี่ยจะเดินไปทางลำปางท่าเดียวแหละครับ พระเจ้าสามฝั่งแกนเนี่ยผู้ที่เชื่อถือเรื่องพลังเหนือธรรมชาติก็ทรงคิดครับว่าพระแก้วมรกตคงมีความประสงค์ที่จะอยู่ลำปางครับ และเมืองลำปางก็ไม่ได้ห่างจากเชียงใหม่มากนะครับ จึงให้พระแก้วมรกตเนี่ยมาประดิษฐานที่เมืองลำปางครับ โดยที่ชาวลำปางต่างก็บริจาคเงินเพื่อสร้างวัดพระแก้วขึ้นครับ ปัจจุบันวัดนี้ก็คือวัดพระแก้วดอนเต้าของจังหวัดลำปางนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยแนวคิดสำคัญที่มาจากการตีความพระพุทธศาสนา ซึ่งได้รับการเน้นไปในล้านนาอยุธยาและก็หลวงพระบางเนี่ยก็คือแนวคิดเรื่องพระจักรพรรดิราชครับ นั่นก็คือกษัตริย์ที่เป็นใหญ่เหนือกษัตริย์ทั้งหลายครับ เนื่องจากได้ทรงขยายพระราชอำนาจออกไป โดยมีแก้วมณีโชตินำเสด็จไปในทิศต่างๆครับ จนกระทั่งทรงมีพระบรมเดชานุภาพเหนือเมืองทั้งปวงครับและก็ทรงเป็นประธานในการจรรโลงธรรมะในเวลาที่ไม่มีพระพุทธเจ้าทรงบังเกิดในโลกมนุษย์ครับ พระแก้วมรกตก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญในช่วงเวลาที่กษัตริย์ทั้งเชื้อสายไทยลาวทั้งหลายเนี่ยกำลังพยายามขยายอำนาจออกไปให้กว้างที่สุดครับ โดยการทำสงครามระหว่างกัน และการสร้างความสัมพันธ์เชิงเครือญาติครับ ในเวลานั้นพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปเพียงองค์เดียวครับที่ทำจากแก้ว จึงน่าจะเป็นความจงใจของผู้สร้างครับ ที่จะทำให้พระแก้วมรกตเนี่ยมีความหมายในฐานะเป็นแก้วมณีโชติครับของพระจักรพรรดิราช และด้วยเหตุที่เชื่อกันว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นแก้วมณีโชติของพระจักรพรรดิราชนี้เองครับทำให้กษัตริย์ที่ต้องการเป็นใหญ่เหนือกษัตริย์อื่นๆในล้านนาเนี่ยพยายามช่วงชิงพระแก้วมรกตมาครอบครองครับพระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ลำปางเป็นเวลา สามสิบสอง ปีนะครับ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสิบเอ็ด เจ้าเมืองเชียงใหม่พระองค์ใหม่ก็คือพระเจ้าติโลกราชเนี่ยซึ่งเป็นพระโอรสในลำดับที่หกของพระเจ้าสามฝั่งแกนเนี่ย เมื่อขึ้นครองเมืองแล้วเนี่ยจึงมีความประสงค์ที่จะอัญเชิญพระแก้วมรกตให้มาอยู่ที่เชียงใหม่ครับ จึงส่งขบวนช้างไปอัญเชิญพระแก้วมรกตเพื่อมายังเมืองเชียงใหม่อีกครั้งครับ และในครั้งนี้มาได้ครับพระแก้วมรกตก็จึงย้ายมาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มจรนำด้านตะวันออกของพระเจดีย์ภายในวัดเจดีย์หลวงครับในเมืองเชียงใหม่ แต่ว่านานๆทีถึงจะอัญเชิญออกมาให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะครับ พระแก้วมรกตเนี่ยอยู่ในวัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่นานถึง แปดสิบสี่ ปีเลยครับ เวลาต่อมาเนี่ยในสมัยของพระเมืองเกตเกล้าครับเจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่เนี่ยมีธิดาอยู่องค์หนึ่งครับชื่อว่าพระนางยอดคำทิพย์นะครับซึ่งประสูติแต่พระนางจิรประภาเทวี พระอัครมเหสีครับพระเมืองเกตเกล้าเนี่ยได้ส่งธิดาของพระองค์เนี่ยไปสมรสกับเจ้าเมืองหลวงพระบางครับก็คือพระเจ้าโพธิสารราชครับซึ่งต่อมาเนี่ยเจ้าเมืองหลวงพระบางและก็นางยอดคำเนี่ยก็มีบุตรชายครับก็คือเจ้าเชษวังโส หรือพระชัยเชษฐ์ครับดังนั้นถ้าหากนับญาติเนี่ยเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็คือพระเมืองเกตเกล้าเนี่ยก็คือพระเจ้าตาของพระชัยเชษฐ์ครับต่อมาเนี่ยเจ้าเมืองเชียงใหม่เสด็จสวรรคตครับและก็ไม่มีทายาทสืบทอดพระเจ้าโพธิสารราชเนี่ยได้เสนอพระราชโอรสก็คือพระชัยเชษฐ์เนี่ยซึ่งมีเจ้านางยอดคำทิพย์เชื้อพระวงศ์เชียงใหม่เนี่ยเป็นพระมารดาขึ้นเป็นกษัตริย์ครับ ทางเชียงใหม่ก็ตอบตกลงครับเจ้าเชษฐ์วังโสหรือว่าพระชัยเชษฐ์เนี่ยก็จึงไปครองเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบ ครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพระชัยเชษฐ์เนี่ยมีพระชนเพียงสิบห้าพรรษานะครับเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ต่อจากพระเจ้าตาก็คือพระเมืองเกตเกล้านะครับพระเจ้าชัยเชษฐ์เนี่ยครองเมืองเชียงใหม่ได้ไม่นานครับต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบห้า ห้าปีหลังจากขึ้นครองราชย์เนี่ยพระบิดาของพระองค์ก็คือพระโพธิสารราชที่ครองเมืองหลวงพระบางก็เสด็จสวรรคตครับท่านก็จึงเดินทางกลับไปที่หลวงพระบางเพื่อจะขึ้นครองราชย์ครองเมืองหลวงพระบางนะครับพร้อมนำพระแก้วมรกตและก็พระแทรกคำกลับไปด้วยครับ เพราะว่าอยากให้พระประยุรญาติของพระองค์และประชาชนที่หลวงพระบางเนี่ยจะได้มีโอกาสสักการะบูชาพระแก้วมรกตและก็พระแทรกคำครับแต่การไปครั้งนั้นเนี่ยเป็นการไปไม่กลับครับคือท่านไม่ได้กลับมาเชียงใหม่อีกเลยครับ ล้านนาเชียงใหม่ระหว่างปีหลังจากที่พระชัยเชษฐ์เสด็จกลับไปล้านช้างแล้วเนี่ยเชียงใหม่ก็ว่างกษัตริย์ครับตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่เนี่ยระบุนะครับว่าเกิดเป็นกลียุคมากนักครับไม่กี่ปีต่อมาเนี่ยล้านนาก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าครับ ก็เรียกได้ว่าความเสื่อมของล้านนาเนี่ยทำให้ต้องสูญเสียพระแก้วมรกตและก็ความรุ่งเรืองของล้านช้างก็ทำให้กษัตริย์แห่งล้านช้างเนี่ยได้พระแก้วมรกตไปครอบครองแทนครับ พระแก้วมรกตและพระแทรกคำเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่หลวงพระบางเป็นเวลาสิบสองปีนะครับคือตั้งแต่ปี สองพันเก้าสิบห้า จนถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครับ และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับกองทัพพม่าของพระเจ้าบุเรงนองก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นครับและก็ได้ขยายอำนาจออกไปกว้างขวางครับรบที่ไหนชนะทุกที่ครับ พระเจ้าชัยเชษฐ์เนี่ยจึงคิดว่าเมืองหลวงพระบางนั้นอยู่ใกล้พม่าเกินไปครับจึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงครับจากหลวงพระบางมายังเมืองเวียงจันทร์ครับและก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพระแทรกคำและก็พระบางมาประดิษฐานที่นครเวียงจันทร์ครับ พระแก้วมรกตเนี่ยได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานที่เมืองเวียงจันทร์ในเวลาที่เวียงจันทร์เนี่ยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงขึ้นอย่างมากนะครับเนื่องจากการขยายตัวการค้าระหว่างเวียงจันทร์กับอยุธยาและก็กัมพูชาครับรวมถึงภาคกลางของเวียดนามด้วยนะครับซึ่งแม้ว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ยจะถูกแบ่งแยกออกเป็นสามอาณาจักรก็คือเวียงจันทร์หลวงพระบางและก็จำปาสักนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อันเป็นผลมาจากการที่กลุ่มผู้ปกครองท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจสูงขึ้นครับ เพราะสามารถทำการค้าอย่างเป็นอิสระจากเวียงจันทร์ โดยที่ผู้นำท้องถิ่นเหล่านี้จะส่งสินค้าไปจำหน่ายยังศูนย์กลางการค้าต่างๆในภาคพื้นทวีปโดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องส่งสินค้าออกสู่ตลาดต่างประเทศ โดยผ่านทางเวียงจันทร์แห่งเดียวนะครับ ซึ่งทำให้กษัตริย์แห่งเวียงจันทร์เนี่ยอ่อนแอลงครับ และก็สามารถรักษาพระแก้วมรกตเอาไว้ได้อีกราว แปดสิบ ปีครับ แต่ความหมายของพระแก้วมรกตในช่วงก่อนที่เวียงจันทร์จะตกเป็นเมืองประเทศราชของกรุงเทพเนี่ยก็เปลี่ยนจากการเป็นแก้วมณีโชติของพระจักรพรรดิราชเนี่ยมาเป็นพระพุทธรูปที่เป็นมิ่งขวัญของบ้านเมืองแทนครับ เป็นเวลาถึง สองร้อยสิบห้า ปีเลยนะครับ ที่พระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่นครเวียงจันทร์นะครับ คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด จนถึง สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ครับ ซึ่งถ้านับเวลาที่พระแก้วมรกตอยู่ในประเทศลาว ตั้งแต่หลวงพระบางจนถึงเวียงจันทร์ก็คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ถ้าเป็นช่วงอายุคนก็ถึง สี่ห้า ชั่วอายุคนเลยครับ ด้วยเหตุนี้เองครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบอกว่าพระแก้วมรกตเนี่ยมาจากประเทศลาวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นที่พระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ลาวครับ ทั้งในหลวงพระบางและก็เวียงจันทร์นะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยนะครับว่าแม้แต่คนไทยในพระราชอาณาจักรอยุธยาเนี่ยก็ไม่รู้จักพระแก้วมรกตครับ ดังที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ว่าพระเจ้าแผ่นดินอยุธยาทั้ง สามสิบสาม พระองค์นั้นหาได้พระพุทธรัตนปฏิมากรอันวิเศษพระองค์นี้มาไว้ในพระนครไม่ แต่ข่าวคราวว่าพระแก้วมีอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าทราบมาเลย ย้อนหลังกลับมาที่สยามในช่วงอยุธยานะครับ ประมาณ สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยพม่าบุกกรุงศรีอยุธยาครับ และหลังจากพระเจ้าตากได้เอาชนะกองทัพพม่า และกอบกู้ประเทศได้เนี่ย ตอนนั้นนะกรุงศรีอยุธยาก็พังสิ้นแหละครับ ท่านจึงตัดสินใจย้ายมาสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ธนบุรีครับ โดยมีพญาจักรีซึ่งครั้งนั้นคือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเป็นผู้นำทหารครับ ตราบจนกระทั่งเวียงจันทร์เริ่มเสื่อมอำนาจลงครับ เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของการค้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็การแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ภายในล้านช้างเองนะครับ เวียงจันทร์ก็จึงเสียพระแก้วมรกตให้แก่กรุงธนบุรีครับ ปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยไปรบที่เวียงจันทร์จนได้รับชัยชนะ และก็ได้นำพระแก้วมรกตและก็พระบางนะครับ กลับมายังประเทศไทยครับ พระเจ้าตากเนี่ยโปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตและก็พระบางเนี่ยขึ้นประดิษฐานไว้ในมณฑปนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถเก่าและพระวิหารเก่า หน้าพระปรางวัดอรุณในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอยู่ในระยะกึ่งกลางพอดีครับ อย่างไรก็ตามครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงทราบถึงความสำคัญของพระแก้วมรกตเป็นอย่างดี เมื่อได้พระแก้วมรกตมาจากเวียงจันทร์ก็จึงโปรดเกล้าให้จัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ครับ ปรากฏรายละเอียดเกี่ยวกับงานฉลองพระแก้วมรกตในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี และก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ด้วยนะครับว่าการฉลองนี้ดูพระเจ้ากรุงธนบุรีเองจะสนุกมากกว่าคนอื่น ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าชนชั้นนำของราชอาณาจักรอยุธยาเนี่ยคงจะมีความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของพระแก้วมรกตอยู่แล้วครับ เมื่อเจ้าพระยาจักรีเนี่ยตีได้นครเวียงจันทร์จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมาครับและสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์เนี่ยเสด็จขึ้นไปรับถึงท่าเจ้าสนุกเมืองสระบุรีและพระองค์เองก็เสด็จขึ้นไปรับพระแก้วมรกตณพระตำหนักบางธรณี และก็โปรดเกล้าให้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เช่นนั้นครับ จวบจนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคตครับ ต่อมาเนี่ยพระยาจักรีก็จึงเสด็จขึ้นครองราชย์ครับ ปราบดาภิเษกเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งครับ และก็ทรงย้ายราชธานีใหม่มาอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ หรือฝั่งตรงข้ามของกรุงธนบุรีเดิมนะครับทรงเปลี่ยนชื่อราชธานีใหม่ครับเพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระแก้วมรกตนะครับซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรครับ โดยเปลี่ยนชื่อราชธานีนะครับเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์เราคุ้นเคยกันดีนะครับซึ่งมีความหมายนะครับแปลแบบคำต่อคำได้ว่านครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนครเป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต เป็นนครที่ไม่มีใครรบชนะได้มีความงดงามอันมั่นคงและเจริญยิ่งเป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วเก้าประการน่ารื่นรมยิ่งมีพระราชนิเวศใหญ่โตมากมายเป็นวิมานเทพที่ประทับของพระราชาผู้อวตารลงมาซึ่งท้าวสักกะเทวราชพระราชทานให้พระวิษณุกรรมลงมาเนรมิตไว้ นี่เป็นความหมายของกรุงเทพมหานครนะครับชื่อเต็มๆที่เราท่องกันได้นั่นแหละครับ และในเวลานั้นเองครับพระเจ้าเวียงจันทร์ซึ่งเป็นประเทศราชเนี่ยได้มาถวายเครื่องราชบรรณาการแก่รัชกาลที่หนึ่งนะครับและก็ได้กราบบังคมทูลขอพระบางกลับไปเวียงจันทร์ด้วยครับ จึงพระราชทานพระบางเนี่ยคืนไปให้นครเวียงจันทร์ตามประสงค์ครับ พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งซึ่งนำมาตั้งแต่ยุคนั้นนะครับก็คือพระแทรกคำในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีเนี่ยยกทัพขึ้นไปปราบเจ้าอนุวงศ์แห่งอาณาจักรล้านช้างครับหรือนครเวียงจันทร์นะครับจึงอัญเชิญพระแทรกคำเนี่ยกลับมาถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยได้พระราชทานแก่พระยาราชมนตรีบริรักษ์ครับหรือว่าผู้ ให้เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดคฤหบดีครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชิงสะพานพระรามแปดในปัจจุบันนี้ครับซึ่งท่านเป็นผู้สร้างเอาไว้นะครับทุกวันนี้ใครอยากไปกราบพระแทรกคำก็ไปได้ที่วัดคฤหบดีครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเมื่อตอนที่ฝรั่งเศสบีบเค้นเอาดินแดนจากสยามนะครับไม่ได้แค่จะเอาดินแดนในส่วนของลาวและก็เขมรเท่านั้นด้วยนะครับยังเรียกร้องที่จะเอาพระแก้วมรกตด้วยครับเนื่องจากก็เป็นไปได้ว่าฝรั่งเศสก็อ่านจะอ่านประวัติศาสตร์ไม่จบเล่มนะครับจึงอ้างว่าเป็นของลาวครับสยามเนี่ยไปเอามาจากลาวดังนั้นต้องคืนให้ฝรั่งเศสด้วยครับตอนนั้นผู้แทนฝ่ายสยามนะต่างลุกขึ้นเดินออกจากที่ประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยต้องถอนข้อเรียกร้องนี้จึงเจรจากันต่อได้ครับการเดินทางของพระแก้วมรกตเนี่ยน่าอัศจรรย์แล้วก็มีที่มาที่ไปถ้าจะว่าไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเมืองการค้าและความเป็นไปในยุคสมัยจริงๆนะครับบวกกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาที่แทรกมาด้วยอย่างแยกออกมาได้เลยนะครับ พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานครนะครับมายาวนานสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับมีประวัติที่มีทั้งตำนานและก็ความเป็นไปซึ่งเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับจากหลักฐานที่พอจะหาได้วันนี้ผมรวบรวมมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ลองฟังประวัติของพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็บางเรื่องผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับข้อมูลนี้ก็ได้ช่วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วก็มองเห็นยุคสมัยนั้นได้ชัดขึ้นบ้างนะครับขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางต่างๆในการติดต่อสื่อสารกับคนติดเล่าเอาไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ รวมไปถึงรูปต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับตอนนั้นๆผมโพสต์ใน Facebook Fanpage นะครับ ลองติดตามกันดูแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่สนทนากันได้ครับรวมไปถึงผมต้องขอขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็นนะครับรวมไปถึงข้อมูลใหม่ๆนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับแล้วก็จะพยายามตอบไปได้ทุกคอมเมนต์ครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนนะครับผมปิงปองสวัสดีครับ